สำหรับคนที่มีเมียเคี้ยวหมากนี่สิมีผลดีมากเลยนะครับ <laughs> หมากครับ หมากที่เคี้ยวหมาก ที่กินกับหมากธรรมดานี่แหละนะครับ สูตรนี้ทางแพทย์แผนไทยเพิ่นยอมรับแล้วนะพี่น้องนะ หมากที่แก้โรคเบาหวานแล้วก็แก้แผลที่เป็นจากโรคเบาหวานนะครับ ที่ว่าหายยากๆนี่เจอหมากๆนี่ <laughs> หายได้คือกัน เดี๋ยวมื้อนี้อีสานบ่เจ้าสิบอกด้วยคำอธิบายนะพี่น้องนะ ให้พี่น้องได้เห็นภาพเลยนะครับ ด้วยคำอธิบายนะครับ ต่อจากนี้เบิ่งและฟังให้เข้าใจ ถ้าทำตามมีโอกาสหายได้นะครับ เบาหวาน คนที่ใจเป็นทานต้องแชร์ด้วย หามาได้แล้วบ่ เฮ็ดตามเลย <laughs> ให้พี่น้องตัดหมากๆนะ ตัดมาทีละลูกนะครับ ทีละลูก บัดทีนี้เฮาก็ผ่าเท่านั้นเองนะครับ ผ่าซีก เนี่ย เอาจังซี่มันนะพี่น้องนะ เอานวลข้างในมันนะครับ นี่นวลข้างใน <laughs> เหลืองๆนี่เห็นบ่ <laughs> เปลือกเฮาบ่เอานะครับ มื้อนี้สูตรนี้เฮาบ่เอา แก้โรคเบาหวาน แก้แผลจากเบาหวานนะครับ เอาแต่เนื้อมัน เอาจังซี่นะครับ นี่นะ จิ้มเอา สิเป็นจังซี่นะพี่น้อง ที่เฮาแกะแล้วนะครับ จังซี่แหละนะครับ เฮาเอาส่วนนี้มันนะพี่น้องนะ บัดทีนี้ให้พี่น้องเอาไปต้ม ประมาณจังซี่แหละพี่น้อง หนึ่งหน่วยหรือสองหน่วยจังซี่แหละนะครับ นี่ซีกสองซีกนี่เป็นหนึ่งหน่วย สองซีกเป็นหนึ่งหน่วยนะพี่น้อง อันนี้สิเป็นสองหน่วยนะครับ เฮาสิเอาประมาณนี้ไปต้มด้วยน้ำ 1 ลิตรนะครับ พี่น้องนะ ต้มให้ประมาณจัก ให้มันเดือดนะพี่น้องนะ ประมาณจัก 5 นาทีนะครับ น้ำเดือด น้ำเดือดแล้วเฮาก็ปลงไว้ พอให้มันอุ่นแล้วเฮาจั่งกินนะพี่น้อง คือเว้าง่ายๆ คือกินตอนมันอุ่นนะ <laughs> กินก่อนอาหารเช้า เที่ยง เย็น 3 วัน สามมื้อนะครับ สามเวลา เช้า เที่ยง เย็นก่อนอาหาร หรือสิมากกว่านั้นก็ได้นะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันบ่มีผลกระทบกับไอ้กระเพาะนะ ให้กินประมาณครึ่งแก้ว หรือว่าประมาณหนึ่งถ้วยกาแฟนะครับ ประมาณนั้นนะครับ การกินนะครับ ถ้าเฮาต้มแล้วน้ำมันก็สิออกเป็นสีจังซี่ สีลูกของมันนี่แหละพี่น้อง อาจสิออกเข้มกว่านี้จักหน่อยนะพี่น้อง ออกสีแดงๆนะ แล้วก็มีรสฝาด บ่ขมบ่หยังนะพี่น้อง กินง่าย แค่ฝาดเฉยๆ แล้วจักมื้อหาย นั่น เจ้าถามมาอีกแล้ว <laughs> อันนี้ก็ใช้เวลาจักหน่อยนะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นแค่สมุนไพรนะครับ อันนี้บ่มีผลกระทบใดๆนะพี่น้องนะ ขอให้กินประมาณนะ ประมาณเดือนขึ้นนะครับ อันนี้ก็สิเห็นผล พวกแผลพวกอันนั้นที่ว่าหายยากๆนี่ ยุบโตลงได้เลยนะครับ แล้วก็พวกเบาหวานก็สิ เพราะว่าอันนี้มันลดน้ำตาลในเลือดได้นะพี่น้องนะ ก็สิค่อยลดลง บ่เชื่อลอง อันนี้ก็เป็นแค่สมุนไพรแบบภูมิปัญญา ซึ่งแพทย์แผนไทยก็ยอมรับแล้วนะพี่น้องนะ ถ้าอยากหายเฮ็ด ถ้าบ่อยากหายก็บ่ต้องเฮ็ดเท่านั้นเองนะครับ บ่ยาก <laughs> เว้ากับอีสานบ่เจ้านี่ง่ายๆ <laughs> เรื่องสมุนไพรบ้านเฮามันก็มีดีอยู่แล้ว บ่จำเป็นต้องไปหม่องแพงๆ กะหายได้คือกัน <laughs> ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ ขอบคุณที่แชร์บอกคนอื่น สวัสดีครับ